ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ผมวิวิทย์นะครับ
พี่หญิงค่ะ
ครับพี่น้องมากินข้าวครับผม
ข้าวเช้า
ข้าวเที่ยง
ข้าวเช้า
กินเที่ยงไง
<laughs> รวมที่เดียว
ข้าวเช้าแต่กินเที่ยงนะครับพี่น้อง ที่แล้วครับพี่น้องก่อนจะออกตลาดนะครับผมกะ กินข้าวซะก่อนจังไดกะ เพราะว่าขนมก็เฮ็ดว่างไว้ บ่ทันได้แล้วแต่ว่ามันหิวข้าวนะครับมันสิเที่ยงแล้วนะครับ ไอ้ขนมที่เฮาเฮ็ดเฮาว่างไว้กะ หันบ่แล้วก็ว่าอยากกินข้าวนะพี่น้องก็เลยต้องเป็นโรคกระเพาะนะตอนนี้
เลยกลายเป็นโรคกระเพาะ
ก็เป็นโรคกระเพาะกันเหมือนกันเลยต้องกินข้าวก่อน
พี่น้องก็เบิ่งดูแลเจ้าของครับ
ครับผมพี่น้องก็ดูแลเจ้าของนำเด้อพี่น้องผู้ใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล่ะผู้ใดเป็นพ่อค้าแม่ขายคือผมก็เป็นพี่หญิงนี่นะครับ
กินข้าวซะก่อนเนาะ
ให้กินข้าวซะก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่
แกสิไปเสียดายเนาะว่า
แม่นจะไป
เสียเวลา
ย่านเสียเวลาแต่
เป็นมายากแฮง
เป็นมามันยากครับ
บ่ได้เป็นง่ายๆเด้เนาะ
ไม่ได้เป็นงานนะครับรอพอ มาครับกินข้าวเช้าแต่ว่าไก่เที่ยง นะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ
สวัสดีที่ร้านเขาดู เนี่ย
เสียงรถนะพี่น้อง พี่น้องอาจจะคุ้นเคยแหละนะครับคลิปแต่ละอันแต่ละอย่างลงมามีแต่ว่าเสียงรถนะครับนะมาดังครับมาดังอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ
มีแต่
มันบ่ดังหรอก
ถ้ารถเสียเวลารถเสียก็เสียหน้าบ้าน
แมนรถเสียก็เสียอยู่นี่คนคุยกันก็มาคุยกันอยู่นี่เพราะว่าหน้าบ้านมันมีไฟนะครับไฟบ้าน นะครับ
ว่าสิตีไฟแตกจังบาทเดียว
ถูกปะเอ้ย ครับมื้อนี้เป็นวัน พฤหัสนะครับพี่น้อง
สะดีบ่
สาดีอยู่นะครับผม
สะ ได้อยู่บ่
ฮะ
สะได้อยู่บ่ขั้นเลย
ฮะ
เริ่มขั้น
สาได้อยู่สาได้อยู่เศร้าแล้ว
บ่ บ่เกี่ยวเนาะ
บ่เอาแล้วมุกนี่บ่เล่นแล้วเศร้าเล่นมุกเดียว
บ่เกี่ยวเนาะ บ่เกี่ยว
เศร้าเล่นแล้วนะครับพี่น้องมุกนี่บ่เอาแล้ว ก่อนจะออกตลาดทุกเที่ยพวกผมก็มานั่งกินข้าว คุยกันปรึกษาหารือกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนคือเก่านะครับพี่น้องตกมาเมื่อคืนนี่เมื่อคืนสองมื้อต่อกันแล้วครับผมน้ำจน
แต่ก็ไข่แน่แต่มื้อนี้ขายอยู่ในอันนั้นเนาะในศาลา
แต่ว่ามื้อนี้ขายแถวบ้านเนาะมื้อนี้ขายอยู่บ้านนะครับพี่น้องก็ให้เบิ่ง
ห่างจากบ้านไอ้เวทพี่หญิงประมาณ10หลังคา
แม่นครับผมก็เคยถ่ายเบิ่งอยู่หรอกครับบรรยากาศอยู่ในโดมก็เลย นะครับ มันบ่กินข้าวบ่ได้ครับพี่น้องเมื่อยแล้วก็ต้องขอกินข้าวกินน้ำแล้วก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องนะ ขอฝากเพจไอวิทย์พี่หญิงแฟนเพจนำในเด้อครับพี่น้อง พี่น้องขอไปติดตามขอไปเล่นขอไปเยี่ยมไปยามอยู่ในช่อง ไอวิทย์พี่หญิงแฟนเพจนำเลยนะครับพี่น้อง สมาชิกเข้ามาท่านหลายนะครับ พี่น้องเขามาท่านเขาไปเยี่ยมหลายเนาะตอนนี้ก็ได้
แต่อยู่แต่หน้าโปรไฟล์คลิปน่ะเนาะคลิปเรียวเนาะหลาย
ครับผมเพราะว่าผม เพิ่งลุยเพจปีนี้นะครับผมเพิ่งลุยมาประมาณ2 เดือนนี่แหละเดือนกว่าๆ2 เดือนนี่แหละนะครับ ก็จริงจังทั้งเพจแน่เพราะว่าโปรไฟล์หลักก็เล่นที่เก่าแหละครับแต่ว่าอยากมีหลายๆอย่าง สนุกสนานเล่นทั้งนั้นแน่ทั้งนี้แน่นะครับพี่น้อง อ่ะจังได้กับมื้อนี้ก็ได้ว่ากับ FC คุยกันเลยล่ะนะครับพี่น้อง
ยังมีชีวิตอยู่
สิว่า
ได้ลงเนาะ
แม่นครับ
stream บ่เคยได้ลง
เพราะว่า คลิปยาวบ่ค่อยได้ลงมาใดนะครับผมก็ลงแต่คลิปสั้นเป็นสนุกสนาน
คลิปยาวบ่เคยได้ลง เพราะว่าช่วงนี้มันฝนมันตก
ช่วงนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สดพร้อมเพราะว่าฝนมันตกนะพี่น้องว่าสิไลฟ์สดยามใดฝนก็ตกบึ้ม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 ลงมาครับไฟก็ดับอีกอันตราย
ไฟดับ ไฟดับ มืดคนก็แห้งขาวบัดนี้
ครับผมฟ้าก็ฮ้อนเอ้ย คน
คนก็แห้งขาว
แฮงเกลี้ยงอยู่ โอเคนะครับพี่น้องโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พ่อให้พี่น้องเห็นแบบคลิปยาวๆคุยกันเล่นๆมีหยังแล้วครับอยากสอบถามมีหยังนะครับใต้ คอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์มาเลยนะครับอยากสอบถามเรื่อง คลิปก็ได้เรื่องปัญหาหยังก็ได้ถามได้เลยครับผมเพราะว่าของผมมันมีหลายช่องเนาะเขาเอิ้นอ้ายสายห้านกับแมน
ยังก็ได้
นะครับแล้วก็บางทีผมก็ไปเล่นนำลูกสาวเนาะ เชียร์
เชียร์สาวมักมวน
สาวบางมวลกับแมนนะครับฝากติดตามกันน้ำแน่นะครับแต่สำหรับผมก็คือ วิทย์พี่หญิงแฟนเพจนะครับจากสาม
อ้ายวิทย์พี่หญิง
อ้ายวิทย์พี่หญิงนี่คือโปรไฟล์หลักนะครับพี่น้องผู้ติดตามของแฟนเพจไอวิทย์พี่หญิงแฟนเพจมันบ่ทันได้หลายนะครับพี่น้อง ส่วน YouTube ผมกับไอวิทย์พี่หญิงคือกันนะครับผม TikTok กับไอวิทย์พี่หญิงชื่อเดียวเท่านั้นนะครับผม
นี่พี่น้องจำได้นะ
ก็จะใส่หมวกกันละ นะครับผมโอเคได้พี่น้องโอกาสหน้าพ้อกันไหมสำหรับมื้อนี้กินข้าวก่อนมันจะเป็นโรคกระเพาะเดี๋ยวจะว่าแต่ข้าตะเบาอีกเก่าก็บ่กินโอกาสหน้าพ้อกันไหมนะพี่น้องฝากติดตามเพจนะครับเลยนะบอกอีกหน่อยนึงอย่าลืมเด้อไอวิทย์พี่หญิงแฟนเพจนะครับผมโอเคนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับกินข้าวก่อนบัด